Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
Skin barrier เนี่ยจริงๆคำนี้มันมีความสำคัญมากเลยเนาะสำหรับผิวหนังอยากให้น้องเอ้ยช่วยขยายความเรื่อง
อืม
skin barrier ด้วยอีกนิดนึงอะค่ะ
Sensitive Skin Syndrome อาการเนี่ยก็จะมาแบบว่าใช้อะไรแล้วก็แสบก็ร้อนก็ยิบค่ะคุณหมอแบบทาอะไรก็ไม่ได้เลยอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา
คนไข้กลุ่มนี้น่าสงสารมากเลยนะพี่แบบเคยเจอบางคนคือแบบเล่าแล้วก็แบบน้ำตาคลอเลยอะบางทีมันนำไปสู่ความเครียดเลยนะมันเกิดจากอะไรแล้วทำไมถึงเป็นแล้วก็มันจะดูแลแก้ไขกันยังไงช่วยแชร์เรื่องทิปการเลือกสกินแคร์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายนิดนึง
อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Single Being Podcast กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุลค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้หมออยากจะมาชวนคุยเรื่องสวยๆงามๆค่ะเป็นเรื่องของผิวพรรณคือเรื่องของผิวพรรณเนี่ยจริงๆมันมีความน่าสนใจหลายๆอย่างโรคนึงหรือปัญหานึงที่เจอบ่อยมากๆเลยก็คือเรื่องของผิวแพ้ เอาเป็นว่าออกตรวจทุกวันเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย1เคสแหละที่มาด้วยเรื่องของปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผิวแพ้ หมอก็เลยคิดว่าอยากจะมาชวนน้องหมออีกคนนึงซึ่งเป็นหมอผิวหนังมาคุยในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าจริงๆปัญหาเรื่องของผิวแพ้นี่มันไม่ใช่ปัญหาคือมาแล้วก็ทายาแล้วก็จบไปนะแต่จริงๆแล้วมันคือปัญหาที่คนที่เป็นเนี่ยควรที่จะต้องเข้าใจว่าจะต้องดูแลผิวตัวเองยังไงจะเลือกสกินแคร์ยังไงจะอยู่กับการที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายยังไง คือมันเป็นเรื่องยาวๆที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะหมอก็เลยชวนรุ่นน้องคนหนึ่งซึ่งรุ่นน้องท่านนี้ก็เคยมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับสกินแคร์ให้พวกเราฟังกันไปแล้วใน Single Being EP ที่ 81 เรื่องของสกินแคร์เทรนด์ผิวดีรับปีใหม่ขอเชิญพบกับคุณหมอเอื้อยแพทย์หญิงอนิตา นิธิรานนท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะสวัสดีค่ะน้องเอื้อย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ผิง
ค่ะก็ขอบคุณน้องเอื้อยมากๆเลยนะคะที่วันนี้จะมาแชร์ทิปสกินแคร์สำหรับผิวแพ้ง่ายให้เราฟังในวันนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะพี่ว่าเรื่องแรกเลยอ่ะคือไม่รู้น้องเอื้อยเจอเปล่าแต่ว่าพี่จะเจออยู่เป็นระยะเนาะบางทีคนไข้อ่ะจะสับสนระหว่างผื่นแพ้กับสิว
อืม ก็เจอบ่อยๆเลยค่ะคนไข้ที่มาบอกว่าหน้าเป็นผื่นนะคะแต่พอดูใกล้ๆอ้าวไม่ใช่ผื่นค่ะมันคือสิวค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีแบบว่าเนี่ยสิวขึ้นแต่ว่าดูแล้วอ้าวมันเป็นผื่น ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไปรักษาผิดทางนี่คือมันแบบคือหายนะเลยนะคะ
ใช
คือมัน่แย่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็จริงๆถ้าจะให้อธิบายหรือสังเกตง่ายๆก็คือถ้าสิวอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าดูใกล้ๆเลยไอ้เม็ดหรือตุ่มผื่นเนี่ยมันจะอยู่ตรง รอบๆรูขุมขนพอดี
อ่าอ่าฮะก็คือเราจะเห็นเป็นตุ่มๆตรงบริเวณรูขุมขนใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่
อ่าฮะ
ใช่อาจจะมีหัวหนองหัวขาวๆตรงกลางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสิวอุดตันสิวหัวดำปะปนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าผื่นก็คือเป็นผื่นเป็นเม็ดแดงๆเป็นเกาะกลุ่มๆเป็นปื้นเป็นแห้งเป็นลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเรื่องของผื่นแพ้มากกว่า
อืม อืม อืมแล้วบางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันด้วยเนาะคือบางคนก็เข้าใจว่าเอ๊ะคือใช้เครื่องสำอางแล้วแบบเป็นสิวขึ้นก็คือแพ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
โอ้ใช่ไหมคะซึ่งจริงมันต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นผิวแพ้ก็คือผิวแพ้แต่ทีเนี้ยในกรณีที่ผิวแพ้จริงๆคือแพ้จริงๆมันเป็นคำกว้างๆที่คนไข้ทั่วไปเขาจะรู้จักกัน
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับหมอผิวหนังเนี่ยจริงๆมันเป็น
ค่ะ
universe ของแบบว่า
โอ้
โรคต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะจักรวาลเลยเนาะเออเออ
มันคือจักรวาล จักรวาลของผื่นแพ้ผิวเซนซิทีฟ
<laughs> มีอะไรบ้างอะที่เจอบ่อยๆเจอทุกวัน
อ๋อที่เจอบ่อยมากมากๆเลยก็คือผิวที่เรียกว่าแบบผิว
อืม
sensitive มากขึ้นกว่าเดิม
อือหือ
โดยที่ไม่ใช่แพ้ไม่ใช่แพ้จริงจังไม่ใช่แพ้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
เรียกว่าเป็นกลุ่มอาการมีชื่อเรียกว่า sensitive skin syndrome
อืมก็คือตรงตัวเลยอ่าฮะ
ค่ะ ใช่ ซึ่งอาการเนี่ยก็จะมาแบบว่าใช้อะไรแล้วก็แสบก็ร้อนก็ยิบค่ะคุณหมอแบบทาอะไรก็ไม่ได้เลยคือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา
อือหือ อืมอืมอืม
เซนซิทีฟมากๆขึ้นมาเลย
อือหือ
แล้วก็ภาวะเนี้ยค่ะถ้าเรารักษาดีๆดูแลดีๆอะค่ะฟื้นฟูผิวดีๆเนี่ยก็จะสามารถกลับไปเป็นแบบผิวปกติได้กลับไปใช้ผลิตภัณฑ์เดิมๆได้
อืมอืมคนไข้กลุ่มนี้น่าสงสารมากเลยนะพี่แบบเคยเจอบางคนคือแบบ
เนี่ยค่ะ อืม
เล่าแล้วก็แบบน้ำตาคลอเลยอะ ที่แบบเออใช้อะไรก็ไม่ได้ใช้แล้วแบบแพ้หมดเลยอยากใช้อย่างคนอื่นเขาหรือแบบซื้อมาแล้วก็ต้องแบบเอาไปทิ้งเอาไปให้คนอื่นน้องเคยเจอไหมแบบฟังแล้วแบบโหรันท่ดมากอะ
<chuckles> อา อา ใช มีความดราม่านิดหนึ่งเกิดขึ้นมา
เออมีความดราม่า
<chuckles> ว่าจะใช้อะไรดี
จะใช้อะไรดี
ไปไม่ถูก ไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ บางทีมันนำไปสู่ความเครียดเลยนะอืม
แต่ก็จะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แพ้จริงๆนะคะ
อือหืออือหือ
คือแพ้จริงๆก็หมายความว่าแพ้สารส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในพวกสกินแคร์หรือว่าพวกเครื่องสำอาง
ค่ะ
ที่เจอบ่อยๆก็เป็นแพ้ที่เป็นเขาเรียกว่าแพ้สัมผัส
อืมอือหือ
ผื่นแพ้สัมผัสก็คืออย่างเช่นบอกแพ้น้ำหอมแพ้สารกันเสียที่อยู่ในสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วว่าอีกอย่างหนึ่งก็จะเรียกว่าผื่นแพ้แบบระคายเคือง
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งอีก
อืมอืม
type หนึ่งของการแพ้
อืม อืมอืม
ซึ่งเราก็จะเจออยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
อืมแต่มันต่างกันระหว่างแพ้สัมผัสกับแพ้ระคายเคืองเนาะ
ใช่
อ่าอ่า
คือ ถ้าเป็นผื่นแพ้สัมผัสเนี่ยค่ะ หรือว่าทางการแพทย์เราเรียกว่า ACD หรือว่า Allergic Contact Dermatitis เนี่ย
อือหือ
อันนี้คือ แพ้แบบที่ว่าทุกครั้งที่ใช้ตัวนี้คนไข้ก็จะเกิดผื่นทุกครั้ง
อืม อืมอือฮึ
นะคะก็คือประวัติอาจจะเคยใช้มาก่อนแล้วไม่มีปัญหาก่อนก็ได้ช่วงแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วพอร่างกายเรา
ค่ะ
sensitize หรือว่าเกิดภาวะที่แพ้ขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ใช้ตัวนั้นนะก็จะเกิดผื่น
อือฮึ แต่ถ้าแพ้แบบระคายเคือง
ระคายเคืองเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดทุกครั้งที่ใช้ก็ได้ สาเหตุที่เกิดการแพ้แบบระคายเคืองเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่า1คือภาวะผิวที่แห้งมากนะคะ ผิวที่ไม่ได้รับการบำรุง
อือฮึ อืม
นะคะ หรือว่าช่วงที่ชั้นผิวไม่แข็งแรง skin barrier ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาทาอะไรลงไปที่มันจะมีแนวโน้มที่จะเกิดการระคายเคืองง่าย อย่างเช่นพวก
ค่ะ
ที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะ หรือว่า
อืม
จะมีพวกเป็นกรดเป็นแอซิดต่างๆนะคะ
อือฮึ
หรือว่า
อือ
สารทำละลายบางอย่างที่อยู่ในเครื่องสำอาง
อ
สกินแคืร์เนี่ย
ม อือฮึ
สารพวกนี้มันก็จะระคายง่ายมากนะคะ
ก็คือจริงๆมันคือการระคายดังนั้นมันก็คือจะระคายหรือไม่ระคายมันก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นผิวแข็งแรงไหม
ผิวเป็นยังไงใช่
ใช่ไหมคะ
พอเราดูแลผิวดีๆเราก็กลับไปใช้ได้
อืม
นะคะ
อืมจริงๆไอ้ที่น้องเอ้ยพูดถึง sensitive skin syndrome อ่ะพี่ว่าน่าสนใจนะพี่อิงอยากถามเพิ่มเติมว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็แบบการที่เป็นเงี้ยมันทำไมถึงเป็นแล้วก็มันจะดูแลแก้ไขกันยังไง
คือเรื่องของภาวะ sensitive skin syndrome เนี่ยคือ
อือฮึ
เบสิกแล้วก็คือเริ่มจากผิวที่มันอยู่ดีๆมันก็ไวขึ้นมา
อืม
คือถ้าพูดถึงตามทฤษฎีก็คือมันลงลึกถึงกับเส้นประสาทที่มาเลี้ยงที่ผิวหนังเลยนะคะ
อืม
ว่าเส้นประสาทบริเวณผิวมันก็จะไวกับการกระตุ้นมากเลย
อืม
ไวกับการกระตุ้นจากอะไรจากอากาศสภาพอากาศที่หนาวจัดร้อนจัดนะคะ
อือฮึอือฮึ
หรือว่าความเครียดก็ได้ค่ะ ก็จะมีเหมือนกันเคสคนไข้อย่างที่ผ่านมามีต้องควอรันทีนใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
ต้องอยู่แต่บ้านกักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเครียดความวิตกกังวลต่างๆ เอ้าทำไมอยู่ดีๆก็แบบตื่นมาก็หน้าเห่อแบบแดง
อื
พอออกจากควอรันทีนมาก็มาหาหมออะไรอย่างเงี้ยว่าเออเนี่ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อะไรที่เคยใช้ได้ก็แบบเซนซิทิฟไปหมดใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ กลายเป็นแสบแดงเห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ แล้วปกติเราแบบต้องดูแลยังไงอะคะถ้าเกิดเป็นอาการแบบนี้
คือส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มเนี้ยค่ะ ถ้าไปดูสภาพผิวเขาว่าเขาก็จะมีความแบบแห้งๆ
อือฮึ
เหมือนกับว่าขาดนำนะคะ
อืม้
ก็คือเป็นลักษณะของอาการที่
อือฮึ
เราเรียกว่า skin barrier มันผิดปกติไป มันเสียไป พอชั้นผิวมันผิดปกติอ่ะ ความที่มันจะปกป้องผิวจากอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเหงื่อจะอากาศ
ค่ะ
หรือว่าจะตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทาลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาการแสดงมันจะพบในรูปแบบไหนได้บ้างอะคะ
ก็ภาวะเนี้ยค่ะ จริงๆคนไข้อาจจะมาด้วยอาการอย่างเดียวก็ได้ โดยที่ไม่มีผื่นก็ได้ อาการแสบร้อนยิบร้อนพาวเวลาทาผลิตภัณฑ์ลงไปโดยที่ไม่เห็นผื่นหรือว่าเป็นผื่นแค่แบบแดงๆจางๆหรือว่า
อือฮึ อือๆๆ อืม อือฮึ
ถ้าจะชัดก็คือเป็นเรื่องของผิวที่แบบแดงๆแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมาได้ตั้งแต่น้อยๆเลยแทบไม่เห็นอะไรไปจนถึงเป็นผื่นแดงได้เนาะ Skin barrier เนี่ยจริงๆคำนี้มันมีความสำคัญมากเลยเนาะสำหรับผิวหนังอยากให้น้องเอ้ยช่วยขยายความเรื่อง skin barrier ด้วยอีกนิดนึงอะค่ะ
คือหลังๆมาคำนี้ก็มีคนแบบพูดถึงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรียกทับศัพท์เป็น skin barrier เนาะก็ถ้าแปลตรงตามภาษาไทยเนี่ยมันก็จะแปลประมาณว่าแบบปราการผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าชั้นผิวก็ได้นะคะซึ่ง
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
มันก็คือส่วนประกอบของผิวหนังชั้นนอกสุดนะคะที่โครงสร้างมันก็จะช่วยปกป้องผิวจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกก็คือโครงสร้างมันก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง
อือฮึ อือฮึ
นะคะถ้าจะให้แบ่งง่ายๆก็คืออาจจะแบ่งเป็น3โครงสร้างนะคะ3องค์ประกอบนะคะก็คือ1เนี่ยเป็นเรื่องของตัวเซลล์ผิวเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เปรียบได้กับเวลาเราก่ออิฐฉาบปูนนะคะเซลล์ก็จะเปรียบได้กับเป็นก้อนอิฐนะคะแล้วก็จะมีตัวเรียกว่า natural moisturizing factor
อือฮึ
ตัวเนี้ยมันก็จะส่วนใหญ่องค์ประกอบก็จะเป็นพวกกรดอะมิโนค่ะ
อือฮึอือ
นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นปูนที่มาฉาบอิฐเนี่ย
อืม
ส่วนนี้มันจะเป็นโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยไขมันส่วนใหญ่
อื
ค่ะ
มอือฮึ
นะคะแล้วก็ต้องแถมอีกอย่างนึงข้อ3ก็คือเรื่องของ skin microbiome ด้วย
<chuckles> อือฮึ
<laughs> เพราะว่าจุลินทรีย์บนผิวหนังเนี่ยค่ะก็มีผลต่อความสมดุลของ skin barrier ด้วยเหมือนกันถ้า 3 ข้อนี้คือครบสมบูรณ์ดีคุณก็จะมีผิวหนังที่
อือฮึ ก็แข็งแรงอะฮะ
ใช่ skin barrier ที่แข็งแรง
ดังนั้นคือคนที่เป็น sensitive skin syndrome เนี่ยก็ต้องไปฟื้นฟูตัว skin barrier ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เออฟื้นฟูยังไงอะคะ
เนื่องจากว่ามีปัจจัยตัวกระตุ้นที่ทำให้ skin barrier เสียไปอย่างเช่นพวกการที่เราล้างหน้าด้วยสบู่ที่แบบ
อือฮึ
pH เป็นด่างหรือว่าสบู่แรงๆที่แบบว่าล้างแล้วหน้าเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อือฮึ อืมๆมันฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่แบบล้างแล้วหน้าเอี๊ยดเงี้ย <chuckles> เอ่อๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฮิตแล้วโอเคอยู่
อันนี้ก็ เป็นตัวการเหมือนกัน <laughs> ใช
<chuckles>
หรือว่าแบบว่า pollution ก็มีส่วนนะคะ pollution เองก็ทำให้ผิวตรง
อืม
skin barrier เนี่ยเสียไปเหมือนกัน สภาพอากาศที่แห้งด้วย อายุที่มากขึ้นด้วย
ค่ะ
ความเครียดด้วย
อือฮึ อ
นะคะ หลายๆปัจจัยืเลย
ม
ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยแหละค่ะได้ไปสู่การเกิดผิวที่แพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวง่ายด้วยนะคะ
อือฮึ อื ม
ซึ่งการฟื้นฟูอะค่ะ แบ่งได้3ข้ออีกเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็คือข้อ1เนี่ยก็คือต้องเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยนนะคะ มีค่า pH ที่ใกล้เคียงกับผิว
อืม
หรือว่าเป็นกรดอ่อนๆ
อือฮึ
ประมาณ pH 4.5 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการรบกวนผิว การจะไปขัดไปสครับรุนแรงนะคะ
อือฮึ
หรือว่าการผลัดเซลล์ผิวที่บ่อยเกินไป หรือว่าเลเซอร์ที่บ่อยเกินไป แล้วก็ในเรื่องของสกินแคร์
อือฮึ
เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนดี
อือฮึ
ก็แนะนำว่าเลือกส่วนผสมประเภทที่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ อย่างเช่น ส่วนประกอบที่ชื่อพวก ceramide glycerin นะคะ hyaluronic acid นะคะ หรือว่ายูเรียเป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็ข้อ 3 ก็ in trend นิดนึง อันนี้คือลองเลือกหาหรือจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าเป็น prebiotic หรือว่า probiotic skincare ค่ะ ที่จะไปเสริมในส่วนของ skin microbiome
Microbiome นี่แบบมาแรงในทุกอวัยวะเลยนะ
ใช่
แทบจะเรียกว่าทุกสาขาทางการแพทย์
ทั้งกินทั้งทา
ทั้งกินทั้งทาในตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีอีก concept หนึ่งค่ะน้องเอื้อย วันนั้นมีคนทวีตมาถามถึงพี่เหมือนกันคือเรื่องของ skin fasting อยากให้น้องเอื้อยช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อยเอ๊ะมันคืออะไรหรอ skin fasting แล้วควรหรือไม่ควรจะทำมาอีกละเทรนด์มาอีกละ
มาอีกแล้ว เขาก็ช่างคิดศัพท์ใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลานะคะ วงการนี้อะไรเงี้ย ก็ ครั้งที่แล้ว episode ที่แล้วนะคะ ยังจำ skip care ได้ไหมคะ
ใช่
skin fasting มันก็อาจจะมีความคล้ายๆอยู่อะค่ะ แต่ว่าวิธีการเนี่ยมันแบบไปสุดโต่งกว่า ไปได้แบบสุดโต่งกว่าเลยก็คือ เขาบอกว่ามันคือ skin fasting มันจะเป็นการลด หรือว่าเราจำกัดจำนวนผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้บำรุงผิวหน้าเนี่ยออกไปให้น้อยที่สุดจนกระทั่งแบบไม่ใช้อะไรเลย ไม่ล้างหน้าด้วย <laughs> ไม่ล้างด้วยสบู่นะคะ ไม่ล้างด้วย cleanser อะไรอย่างเงี้ยล้างแต่น้ำเปล่าเท่านั้นอะไร
แล้วก็ไม่ทาอะไรเลย
แล้วก็ไม่ทาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วน้องเอื้อยเห็นว่ายังไงกับ concept นี้
ถ้าในความคิดของหมอผิวหนังนะเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ผลแบบทุกคนน่ะคือถ้าทางแบบว่างานวิจัยอะไรมันก็ไม่มีรองรับอยู่แล้วอะค่ะเรื่อง skin fasting เนี้ยเรียกว่ามันน่าจะได้ผลกับคนที่มีปัญหาผิวอยู่แล้วมีเรื่องของผื่นแพ้อยู่แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเราแพ้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลองหยุดไหมแต่ว่าก็ล้างหน้าได้นะคะ
<laughs>
<laughs> ถ้าหน้าเมือกๆมา
ไม่ล้างหน้าไม่ทาอะไรเลยนี่หมอผิวหนังกรี๊ดเลยใช่ไหม
เออจริงๆนะก็อาจจะได้ผลดีในคนประเภทนี้ค่ะที่อาจจะแบบงงๆว่าเอ๊ะเราใช้อะไรแล้วทำให้เกิดผื่นเราก็ลองลดหรือลองหยุดดูสักพักไหมแล้วเราก็ใช้น้อยที่สุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่แบบผิวแบบทำการผลัดเซลล์ผิวมากไปจนเกิดภาวะที่เรียกว่า over exfoliate นะคะก็คือผลัดเซลล์ผิวอาจจะด้วยความเข้มข้นที่สูงมากหรือว่าทำบ่อยเกินไปจนสภาพผิวเขาแบบผิดปกติแล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้กลุ่มเนี้ยก็จะถือว่าได้ประโยชน์ในการทำ skin fasting
คือพี่ว่านะจริงๆมันแบบอาจจะ Less is more เนาะคือมันไม่ได้ต้องเยอะ มันอาจจะตัดบางตัวหลายๆตัวแบบคือบางคนเนี่ยใช้ทีคือเป็น10ตัวเรียงกันเนี่ยคืออันเนี้ยก็อาจจะเยอะไปแล้วดังนั้นคืออาจจะกลับไปตั้งหลักที่ basic เนาะก็คือแบบ moisture ตัวนึงกันแดดตัวนึงล้างหน้าตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยกลับไปที่ basic ก่อนแต่คงไม่ถึงกับต้องแบบ
ใช่
fasting คือแบบไม่เอาอะไรเลยฉันจะไม่ทาอะไรเลยอันนั้นมันก็อาจจะแบบสุดโต่งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ก็เหมือนแบบเวลาพี่ผิงแบบต้องกินคลีนเอาอีกแล้ว <laughs> พี่ผิงก็ไม่เน้นแบบการแบบอดอาหารถูกไหมคะ
ค่ะถูกใช่พี่ก็ไม่ได้เน้นอ่ดอาหาร
ไม ค่อย fasting อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแบบเปลี่ยน่ไปเป็นแบบกินคลีนแทนอ่ะ
ใช ใช
ทานออร์แก่นิก
อะไรอย่างงั้น
หรือว่าทาง สกินแคร์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติแทนหรือว่าแบบ
อะไรอย่างงั้น
ก็เหมือนกับ
สายกลางหน่อย
มันก็ช่วยพักผิวนะพักผิวได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน
เวลาพี่ว่ามันอยู่ที่วิธีเลือกด้วยเนาะอย่างสกินแคร์มันก็มีทั้งสำหรับแบบผิวทั่วไป
อืม
คนที่ผิวแพ้ง่ายถ้าเรารู้หลักการเลือกอะจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับต้องไปแบบห้ามใช้ใดๆใช่ไหมคะทีนี้
อืม อืม ใช่
เอ๊ะอาจจะช่วยแชร์เรื่องทิปการเลือกสกินแคร์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายนิดนึง
ค่ะ ก็คนผิวแพ้ง่ายนะคะ basic เลยก็คือต้องพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ให้น้อยที่สุดค่ะน้อย step ที่สุด
อือฮึ
นะคะเป็นไปได้คือส่วนผสมน้อยที่สุด
อือฮึ
ก็คือลองพลิกดูหลังกล่องดูนิดนึงว่าไอตัว ingredient list เขาเนี่ยค่ะยืดยาวแค่ไหน
อืมอืมอืม
<laughs> ถ้ามันยาวมากโอ้โหเป็นหลายบรรทัดเลยเนี่ยก็คือมีแนวโน้มว่าจะแพ้ในส่วนผสมในพวกนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริง หลักเนี้ยพี่ใช้กับหลายอย่างเลยนะสกินแคร์เองพี่ก็ชอบพวกตัวที่มันแบบ
อืม
list มันน้อยๆหรืออาหารน่ะพี่ก็จะพลิกดูก็จะชอบตัวที่แบบมันไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
อืม ค่ะ อา เนาะโอกาสที่มันจะแพ้หรือว่าโอกาสที่จะได้รับสารแปลกปลอมมันก็จะน้อยลง
อือฮึ ใช
แล้วก็
่
อีกข้อหนึ่งต้องพยายามไม่แบบลองหรือว่าเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยๆอะค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าการเปลี่ยนหรือลองบ่อยๆลองตัวนู้นตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเพิ่มโอกาสเกิดการแพ้ด้วยเหมือนกัน ก็ต้องยับยั้งชั่งใจนิดหนึ่ง
<chuckles> ปัญหาคือบางทีช็อปออนไลน์แล้วมันชอบได้ของแถมไงเอื้อย
<chuckles> เวลา โอ๊ยอ๋อใช่ๆๆ
<chuckles> เนี่ย556677อะไรเงี้ย <chuckles> แถมเพียบเลยอะ <chuckles>
อ๋อ จะมีแบบซองเล็กซองน้อย
โอเคแล้วมีหลักอะไรอีกคะ
แล้วก็เรื่อง skin barrier ที่พูดถึงไปอะค่ะแล้วการที่เราเสริม
อืม อือฮึ
skin barrier หรือชั้นผิวให้แข็งแรงเนี่ยก็ช่วยด้วยเหมือนกันสำหรับกลุ่มคนผิวแพ้ง่ายนะคะเวลาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ลองมองหาส่วนผสมที่มีชื่อพวก
อืม อือฮึ
ceramide นะคะกลีเซอรินนะคะ squalane ก็ดีค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
hyaluronic acid ก็ดีหรือว่า
อืม
ส่วนผสมที่มันอาจจะช่วยลดการอักเสบลดการแดงของผิวได้อย่างเช่น niacinamide นะคะ
อือฮึ
อะโลเวราหรือว่า cica ค่ะ
อืม
cica ก็ฮิตอยู่เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึอือ
นะคะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกแล้วก็ถ้าในคนผิวแพ้ง่ายแล้วอยากจะผลัดเซลล์ผิวทำยังไงใช้อะไรดี ก็คือแนะนำให้ใช้เป็น PHA แทน AHA หรือ BHA นะคะ PHA เนี่ยคือ
อืม
Polyhydroxy Acid นะคะ
อือฮึ
ตัวโมเลกุลมันจะใหญ่กว่า มันก็จะอยู่ที่ผิวๆ
อือฮึ
มันจะไม่ไปลงไปกัดกร่อนผิวเรามาก
น้องเอื้อยเองก็ PHA ใช่ไหมคะผลัดด้วย
<chuckles>
PHA จนหน้าใสทุกวัน
ผัดด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ใช่ทุกอย่างจริงๆ
<laughs> โอเค
ค่ะ
จริงๆวันนี้นี่คือคิดว่าใครที่แบบผิวแพ้ง่ายผิว sensitive มาฟังนี่ก็จะได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยนะคะ ตั้งแต่แบบมีแบบไหนบ้างอาการเป็นยังไง skin barrier ครบ แต่ถ้าเกิดใครยังมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามน้องเอื้อย สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มาปรึกษาได้ที่แผนกผิวหนังโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งคือถ้าไม่สะดวกมาโรงพยาบาลนะคะ
อือฮึ
ช่วงนี้ก็ให้คำปรึกษาเรื่องปัญหาผิว แล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับผิวอยู่ที่เว็บไซต์ savvskin.com ค่ะ savvskin.com
อืม อื
ค่ะ
Savvskin เนี่ยนะคะ พี่ก็แอบไปช็อปด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> สนุกมาก
<chuckles>
<laughs> ช่วงนี้ชอบช็อปออนไลน์ แล้วก็ Savvskin ก็เป็นแหล่งที่แบบมี skincare products แบรนด์ที่หายากน่าสนใจหลายๆแบรนด์เลย ลองไปกันได้
ก็ถ้าเกิดว่ายังงงๆว่าเราจะควรจะใช้อะไรดี หรือว่ามีปัญหาผิวเราอยากจะบำรุงอยากจะดูแลยังไงใช้ตัวไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทักมาได้ก็แอดไลน์มาได้
อืม โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ก็
ค่ะ
น้องเอ้ยนี่ก็เป็นพี่ว่าเป็นเจ้าแม่สายสกินแคร์ตัวจริงคนหนึ่งทีเดียว
โอ้ เป็นเหยื่อมาก่อนเหยื่อ
เป็นเหยื่อมาก่อน
เป็น consumer มาก่อน
<laughs> ถ้าใครไม่อยากตกเป็นเหยื่อก็ consult คุณหมอเอื้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องเอื้อยแพทย์หญิงอนิตานิธิรานนท์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ผิงด้วยค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังรักใครห่วงใยใคร แล้วรู้ว่าเขาเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็แชร์ไปได้เลยค่ะสำหรับ Single Being Podcast EP นี้นะคะ เป็นการแสดงความรักค่ะ มาให้ความรักเป็นทุกคำตอบของชีวิตไปด้วยกันค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่หมอนำมาฝากคุณผู้ฟังใน Podcast EP นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอและก็ทีมงานในการทำ Podcast ด้วยค่ะ และนอกจาก Podcast แล้วก็ยังสามารถไปตามหมอได้นะคะ ใน Instagram Twitter ที่ใช้ชื่อว่าธิดาการ THIDAKARN และก็ Facebook Fanpage Please Help Books ค่ะ สะดวกทางไหนก็เจอกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต